สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อเลเซียไลฟ์สไตล์นะคะ นี้น้องอเลเซียมีทรงผมสวยๆเท่ๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะทุกคน นี้มามีขอเรียกว่าทรงเกล็ดหิมะก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นคล้ายๆเกล็ดหิมะอยู่ตรงข้างหน้านะคะ เริ่มจากการแบ่งผมเป็น4ช่อเลยค่ะ ข้างหน้า3ข้างหลัง1นะคะ ข้างหน้าตรงกลางขอให้แบ่งเป็นทรงกลมให้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเริ่มถักจาก ช่อข้างๆเลยค่ะ เริ่มจากข้างไหนก็ได้นะคะ ก่อนจะถักก็ต้องถักทาขี้ผึ้งให้ผมเป็นทรงจัดง่ายก่อนนะคะ เพื่อความปังของทรงผมนะคะ ทุกคนจะถักเฉียงขึ้นไปข้างบนเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ไปมัดใส่ตรงกลางข้างบนนู้นค่ะทุกคนนี่แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ถักช่อต่อไปเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมาถักช่อกลางจะแบ่งผมเป็นประมาณนี้นะคะหม่ามี้ลืมถักพอแบ่งเสร็จก็เก็บผมม้วนกลับคืนเข้าไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักเชื่อมช่อแต่ละช่อให้เข้าหากันนะคะ ทุกคนพอถักเชื่อมช่อแต่ละช่อเข้าหากันครบเสร็จนะคะ เราก็จะ ตัดยางสีชมพูที่อยู่ตรงนี้ออกนะคะ ทุกคนถักเชื่อมช่อเราจะเว้นไว้ สองช่อข้างหลังเราจะไม่เชื่อมหากันนะคะ เพื่อจะเก็บไว้รอมัดรวมกับช่อข้างหลังค่ะ การทำผมของเด็กๆ เราจะต้องออกแบบให้มีความ กระทัดรัดนะคะไม่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตของน้องตอนไปโรงเรียนนะคะ ทุกคน การทำผมลูกไปโรงเรียนถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เราจะต้องทำให้ไม่เกิดปัญหาให้เขาในภายหลังตอนเวลาเข้าไปโรงเรียนนะคะ นี่พอถักเสร็จก็จะมาเชื่อมหากันแบบนี้เสร็จนะคะเราก็จะรวบทุกอย่างมามัดรวมกันตรงที่ตรงกลาง ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะติดกิ๊บติดโบตามใจชอบเลยค่ะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยค่ะ นี่การออกแบบทรงผมของเด็กๆที่ไปโรงเรียนนะคะ เราจะต้องทำทรงผมที่ไม่เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะคะ ไม่สร้างปัญหาให้เขาในการนอนนะ ในการกินหรือว่าการเล่นการเรียนรู้ของเขาก็จะได้ smooth แล้วก็เต็มที่เลยค่ะ ในการเรียนแต่ละมื้อมีการทำผมให้เด็กเลยไม่ร้องงอแงนะคะ เราก็จะมัดผมยกช่อขึ้นประมาณ1เซนทุกช่อนะคะ ผมเสร็จพี่อเลเซียก็จะมาเล่นกับน้องนาเดียนะคะ ส่วนคนนี้ยังไม่มีผม เดี๋ยวรอให้ผมยาวก่อนละกัน แล้วค่อยจะสวยเหมือนพี่อเลเซียนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ